สวัสดีฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Last Minute Christmas Shopping นะฮะ ซึ่งมันเป็นเกมที่ Notch จัดหาสร้างมาให้นะฮะ ซึ่งเกมนี้เหมาะกับวันคริสต์มาสมาก และนี่คือคือวิธีการเล่น นี่ซานต้า ซานต้าได้ลืมเกี่ยวกับวันคริสต์มาสไปแล้ว แล้วก็เอลฟ์ของซานต้ามันก็ต้องทำของขวัญ นี่คือต้นไม้จ้ะ กูรู้ เพื่อสร้างของขวัญซานต้าต้องการไม้ เฮ้ย เพื่อจะตัดต้นไม้ซานต้าต้องกด S แต่ผมไม่ใช่ซานต้า นี่คือหิน ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ให้ถ้ากระโดดข้ามหินให้กดให้ซานต้ากด A ก็บอกว่าไม่ใช่ซานต้า นี่คือ tentacle หรือ หนูหนวดอะไรสักอย่างนะ tentacle สามารถทำให้ ซานต้าสูญเสียไม้ไปได้ <coughs> เพื่อจะสู่เพื่อจะฟัน tentacle ซานต้าต้อง เล็งด้านล่างๆ นี่คือ progress meter โอเค โอเค อืม You only get one minute บ้าไปแล้ว ได้มา มาผมเล่นเป็นละ เฮ้ย เฮ้ย มาดิผมเซียนน่ะ อือหือ อือหือ โอ้ย กดฟันยิกยิกเนี่ยแหละ ถูกต้องที่สุด โอ้ย ใช้กูมแป๊บนึง จะ จะมืดแล้ว อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งเชียวนะเพื่อนฝูง เฮ้ย มา อย่านะ อย่าพึ่งมืดตอนนี้ โอ้ ไม่ อย่า อืม นี่คือเด็ก ซานต้าทำให้เด็กเสียใจ ซานต้าได้รับคะแนน ห้าร้อยเก้า คะแนน อือหือ กด A หรือ S เพื่อ มา เริ่มเป็นละ วิ่งบวกกระโดดเท่ากับเร็วหลักการเดียวไมค์ครับนี่หว่า เฮ้ย มา มา โอ้ โอ้ โอ้ยมา โอ้โอ้โอ้อือหือ อืมซิกแซก ซิกแซกตัดแม่ง ตัดแบบดิจิตอลโอ้ เวลาจะหมดอีกแล้ว โอ้โห โอ้ ต้องใช้กูมที่เก็บมาละเอ้ย อย่าเชียวนะโว้ยอย่า อย่าหมดเวลาอย่าเพิ่งหมดไม่ นี่คือเกมนี้แม่งมันมีเวลาแค่นาทีเดียว มา ฮะ โอ้ย โอ้ ให้ตายเหอะโรบินร้อยพองมาตัดริบบิ้นหรือไงกัน ซานต้าตัดเร็วๆหน่อย โอ้ โอ้ โอ้ย มันต้องไม่เป็นอย่างนี้เฮ้ย คริสต์มาสไม่มีซานต้าไม่เป็นไร แต่มีพ่อแม่ก็พอ เดี๋ยวเด็กสั่งให้พ่อแม่ซื้อให้ ทุย ทุย ไม่ตัดแล้ววะ เฮ้ยซานต้าไปแล้วซานต้า อีกนิดเดียวหรือเปล่า ทำไมได้น้อยกว่าเดิมวะ มาให้อีกรอบอีกรอบ เฮ้ย มา โอ้ โอ้จะบินเยอะ ซานต้าจะบินอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ไม่มันต้องไม่จบแบบนี้แล้วนะ เฮ้ย ไม่ อืม ฮ่า ให้ตายเฮโรวินลอยพ่อมาตัดริบบิ้นแล้วไงกัน เอานะฮะผมขอสัญญาว่า ถ้าหากว่ารอบนี้เฟลอีกผมจะเลิกอัดจบปะ โอเคนะฮะ รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ งั้น ไปละ มาเทนเนเคิลมาเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไปเลยโรบิน ไม่ มันต้องไม่จบเพียงเท่านี้ โอ้โห เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย มันต้องไม่จบอย่างนี้สิ โอ้ ไม่ งั้นนะฮะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description งั้นสำหรับคลิปนี้ จบแล้วฮะสวัสดีฮะไม่เอาละ ไม่แคร์แล้ว เกมนี้บายละอย่าให้มีอีก